สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุบุสุคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็พาแบบ กินขนมจีบนะครับนะก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับนะนี่น้ำจิ้มเพิ่นเขาแถมมานะครับแซ่บๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืมน้ำจิ้มนะครับนะ ปรุงพร้อมมื้อนี้ก็น้ำจิ้มอีหยังปะ อืมบ่ค่อยมักเลยนะน้ำจิ้มมัน เอาไว้นี่นะครับนะมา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 พี่น้องมา มาเดี๋ยว ไปเลยเบิ่งไกลๆกันจักหน่อยนะครับนะ ใส่เครื่องเคียงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ยังกันมีเคียงกันหน่อยโอ้ยเอาเอ้ย กากหมูแคบหมูนะครับเนาะแคบหมู กับเกี๊ยวนะครับเหนียวเอา เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเห็นปะ เอา บัดเนี่ยเอา ราดน้ำจิ้มเลยป่ะน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับเนาะ เบิ้งกันคักๆเลยเฮ็ดให้เห็นเลย ก่อนจะไปลุยมีกล้องหนึ่งสำรองไว้เยอะนะครับยันไปอิมมานี่มา รีวิวสู้พี่สู้น้องนะครับนะ เขตมานครเขาแล้วมีก๋วยเตี๋ยวจ่องจะโดนแล้วนะครับร้านนี้ บ่ทันเพิ่นนะครับ บ่เบิดก้อนก็คิวยาวโหดกี่คันรอคิวนะครับเบิ่งร้านกินไปเลยว้าว อุ้ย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  อืมอืม อืมแซ่บครับน้ำจิ้มนะ เครื่องเคียงเอา ขนมจีบนะครับเป็นขนมจีบนะครับ เอาเอา เอา พอได้สดเลยเอา กัดตูดเลยเด้อ อืม ออกเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่ง เปรี้ยว ถือปะวะ เอาใส่ไปเลยถือก็ถือ จิ้มก๋วยเตี๋ยวหลอดกับจิ้มนี่มันก็สูตรว่าอย่างนะ นะครับ เป็นของว่างๆนะครับนะของว่างๆนะครับกินแบบ ชิวๆนะครับนะ เห็นบ่ล่ะ เออ มามามา กันแซ่บเลย หาแนวซวงนะครับเดี๋ยว โอ้ฉีดวัคซีนมาเป็นปวดๆเมื่อยๆเนี่ยครับบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ลองเบิ่งก่อนนะครับนะใหญ่ก็น้ำจิ้มมันถือบ่ถือนะครับ ใส่กากหมู เนี่ยแน่นๆไปเลยเอา เกี๊ยวทอด อืม อืม ตัดเส้นให้บ่ขาด อืมเอาคำใหญ่ๆเลยเด้อ อือ หวานนี่หวานนี่เปรี้ยว ถ้าเป็นนมจีบนี่แบบ นมจีบมันมีนมจีบซาลาเปากับนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับนี่นะนมจีบไปก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับนะมันก้อนใหญ่นะครับนะก้อนใหญ่เนื้อมันจะเน้นๆนะครับนะ นมจีบเปานี่จะแบบ แถมจะแบบ กระเทียมเจียวนะครับกับน้ำจิ้ม อืม แบบว่า แบบ อืม อืมไม่ได้หาของ นุ่นให้พี่ให้น้องเบิ้งคักๆอืม อืม แคบหมูนะครับ อืม อืม นี่เปรี้ยวออกเปรี้ยว จะกระไรเหรอครับ แฟนตาโอลี่ รสชาติก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อือ ตัดบ่ขาดนะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ อ่ะคำยังไง อืม ตอนนี้มีถั่วงอก โอ้ย แต่บุผมว่าเขาออกแป้งนะครับ ตลอด ต้องศึกษานะครับเวลากินข้าวกินยังกับข้าวว่าเขากับข้าวแนวแดงยังแนวแดงนะครับ ศึกษาเราไปเบิ้งเพิ่มเติมใน YouTube ต่อนะครับนะ อืม อืม อิ่มไว้นะครับเนี่ย อืม ยอดเลยว่ะ ไว้เอาแม่แต่เสียบมาใส่เพื่อใส่ครับ ต้องการว่าแซ่บเลย สาใจนะ แซ่บก็อย่างนั้น เดี๋ยวสดน้ำพร้อม อืม เอาทำนี่เลยเนาะครับเนาะหอมปากหอมคอพอกินแซ่บๆเนาะ เอาไปแล้วครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาติดตามนะครับไม่ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาจัดไปหาซื้อมาให้กิน